ดาบอยุธยาคร่ำทอง ใครมีแบบนี้นะครับใครคล้ายแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่จางวางโจห่างหายในการทำคลิปลักษณะแบบนี้ไปนานพอสมควรนะตอนนี้ก็คือจะนำดาบอาวุธโบราณที่อยู่ในความครอบครองผมเนี่ยกลับมาทำใหม่นะครับโดยให้เนื้อหาเนี่ยกระชับขึ้นนะครับแล้วก็ความยาวของคลิปเนี่ยสั้นลงเพื่อจะให้เพื่อนๆที่ติดตามชมหรือ เอฟ ซี เนี่ยติดตามชมเนี่ยจะได้มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ ดาบเล่มนี้ที่เราเรียกว่าดาบอยุธยาคร่ำทองนะครับเป็นดาบศิลปะสกุลช่างอยุธยาแท้ๆนะครับ อายุของดาบก็อยู่ในช่วงของสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ผู้ใช้ผู้ถือครองดาบลักษณะนี้ได้ก็จะต้องเป็นชนชั้นเจ้านายชั้นสูงนะครับ แล้วก็หรือหรืออาจจะเป็นขุนนางที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้นะครับเพื่อ หากขุนนางท่านนั้นนะครับทำความดีผมชอบมากๆก็อาจจะเป็นไปได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ผมได้ดาบเล่มนี้มาที่หลักสี่นะครับ กรุงเทพนะครับแต่เดิมดาบเล่มนี้ถูกอยู่อยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะ ตัวฝักเป็นฝักลำลองนะครับเป็นฝักลำลองฝักเดิมฝักจริงไม่รู้ว่ามีหน้าตาแบบไหนแต่แต่ประมาณได้อย่างหนึ่งว่าคืออาจจะเป็นงานหุ้มทองนะครับฝักนี้อาจจะเป็นทองหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตัวด้าม เหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นก็คือคร่ำทองนี่แหละครับตัวด้ามมีความยาวอยู่สิบสองนิ้วนะครับเหลืองๆที่เห็นนี่ก็คือคร่ำทองนะครับแบบนี้นะ ส่วนตรงส่วนคอเนี่ยอาจจะผิดแปลกแตกต่างจากเราที่เคยเห็นมาซึ่งจะต้องเป็นกลีบบัวนะครับกลีบบัวคร่ำทองแต่ลายเนี่ยจะเป็นลายผมก็เรียกไม่ถูกนะก็ยังเรียกไม่ถูกเหมือนเดิมแหละอาจจะเป็นลายก้านขดหรือลายเทศอะไรก็แล้วแต่นะประมาณนี้นะครับแบบนี้นะ มาดูใบกันครับ อ่าแบบนี้นะครับ ดูทรงยาวก่อน ใบมีความยาวอยู่ยี่สิบสองนิ้วเป็นทรงหน้าจรด แบบภาคกลางแบบทรงอย่างไทยนะครับ แล้วก็เป็นใช้เขาใช้นะครับเขาใช้เทคนิคการตีแบบเทคนิคของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า ใบเล่มนี้จะมีแก้มจะมีแก้มข้างใบกระดูกข้างใบแบบญี่ปุ่นนะครับสารไม่ได้หนามากแต่เพิ่มตรงแก้มเข้ามาเพื่อความแข็งแรงเพื่อความแข็งแรงนะครับเล่มนี้ เล่มนี้ จากประวัติเนี่ยเล่มนี้มีประวัตินะครับจากประวัติของ ทายาทที่ส่งมอบต่อมาให้ผมเนี่ยคือ ผู้ที่ครอบครองดาบเล่มนี้เดิมเนี่ยก็คือพญาพลสงครามนะครับเป็นชาวบ้านจังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็รวบรวมไพร่พล ชาวบ้านแถบนั้นนะครับ เข้าไปช่วยทำศึกในศึกหนึ่งของศึกบางแก้วที่จังหวัดราชบุรีนะครับต่อมา ในจันน่ะ ต่อมาในจันครับรัชกาลที่หนึ่งก็ เขาเรียกอะไร ให้ล้างให้ล้างครับให้ล้างให้ล้างตำแหน่งเจ้าเมืองกาญนะครับแล้วดาบเล่มนี้ตกทอดอยู่ในจังหวัดราชบุรีต่อมานะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งดาบที่ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนได้ชมอีกครั้งนะครับใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้ผมรับนะครับผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อนะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับแล้วดูว่ามันจะเป็นเล่มไหนนะครับสวัสดีครับ